ไม่กลัวเลยผมบอกกับทุกคนแล้ว ไม่เจ็บแต่เลือดเต็มเลย
เย็บไปสี่เข็มค่ะ
เต็มหมอน
คุณหมอให้กลับบ้านงดเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
ให้เที่ยวได้แต่ห้ามกินเหล้าแต่เขาจะไปเที่ยว
แต่ว่าพี่ท็อปเอสโอ
ใครใคร
เอสโอพรุ่งนี้ผมผมไม่ได้ไป
ใครเจอนิกอย่าอย่าสาดน้ำใส่นะ
ใครเจอพี่นิกกี้อย่าสาดน้ำใส่นะคะ
คุณหมอบอกให้ผม
แผลห้ามโดนน้ำ
ผม จริงๆเขาอะเขาไม่ให้ผมเที่ยวสงกรานต์แล้วแต่ผมขอพักวันเดียวเดี๋ยวผมไปสิบห้า
เมาหนักใช่ค่ะเขาเมา
แต่ว่า
สิบห้า
เขาล้มในวัด
ผมไปสิบห้าสิบห้า
ล้มเลยวะ
<laughs> เขาล้มในวัด ทุกคน เขาล้มในวัด
ใช่ใช่แต่ คุณหมอให้ผมพัก
เอ็กซเรย์แล้วค่ะ ปกติ
คุณหมอบอกว่าให้ผมพักเจ็ดวันเดี๋ยวผมพักวันเดียวเดี๋ยวผมไปสิบห้า
งดดื่มใช่ เนี่ยเขาจะไปเที่ยววันที่สิบห้าทุกคนเอาไงดี ตอนนี้หนูไม่ได้จะไลฟ์เองด้วยนะ เขาบอกไลฟ์หน่อย
เขาว่าอะไร
เขาบอกว่าอะไรนะพี่มิน
ใช่ใช่
ฮะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ใช่พี่ผมเคยไปดูหมอดู
บอกว่าไลฟ์นอน
ไลฟ์หน่อย
มาหมอดูบอกว่าต่อให้เครื่องบินตกผมก็ไม่ตายพี่ผมเป็นคนเดียวที่รอด
เจ้าพ่อคอนเทนต์คนเนี้ย แขนเป็นไง พี่นิกกี้ก็มีเจ็บตรง
แขนเป็นฟอง
ผมไม่คิดว่าผมตายผมเจ็บมาก
ขอเป็นแผลเขามีเจ็บตรงนี้แล้วก็ตรงตรงข้อนี้แล้วก็
ผมเจ็บ ผมเจ็บสัตว์ คุณท็อปผมเจ็บสัตว์สัตว์แล้วผมก็
ตรงตรงนี้เนาะ
ผมบอกบอกลาคุณแล้ว
ข้อมือ แขนสามที่แล้วก็หัว
แขนช้ำหัวแตก
หัว ตัวหัวแตก
นี่เต็ม เต็มหมอนเลยพี่
หัวแตก สี่เข็มค่ะโกนหัวไปเลย
แล้ว
ถ้าเจออย่าฉีดน้ำนะครับ
ครับ
ถ้าเจออย่าฉีดน้ำอย่าชวนกินเหล้า เดี๋ยวใจแตก
เพราะว่ากินแน่
แล้วคุณอยู่ไหนอะ
ใจยิ่งแตกง่ายๆอยู่
เพราะว่ากินแน่
โอเคแล้วแล้วคนอื่นอะ
ใช่ค่ะจริงๆงดเหล้าหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หงายหลัง ใช่หนูคิดน่าน่าจะหงายหลังเนาะแต่เหมือนชนหลาย
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ โอเคครับ
ใช่ใช่แล้วแบบหงายแล้วแบบมันแบบเคว้ง
กึกเนาะ นี่ให้เขาให้เขาอธิบายเองดีกว่าหนูว่า
หงายแล้วแบบเคว้งไง
ก็
อาการเป็นไงครับ
คือแบบว่า เมาครับแล้วก็ล้ม ล้มแล้วก็แบบหัวก็แบบเด้งเด้งตามแบบขอบปูนนะครับ
เด้งดึก
หัวเด้ง
เด้งดึกเด้งดึก
แล้วก็เพื่อนก็คิดว่าแบบว่าไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าหัวผมแข็งแบบเพื่อนยังชื่นชมแล้วแบบว่า
เด้งดึง ไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่นิกกี้เพิ่งไปทำอะไรมา
คิดว่าพี่พี่ผัก วันนี้โชคดีทำบุญครับแจ็คแฟนฉันให้ทำบุญ
เดี๋ยวให้หมอดูก่อน
ครับขออนุญาต
อ้อมหมอสวัสดีครับไปคุยกับหมอ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณนายฉัตรนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โดนอุบัติเหตุอะไรมาครับจำได้ไหมครับ
ล้มครับ
ล้มนะครับตรงไหนกระแทกบ้างครับ
ศีรษะครับ
โอเคตรงอื่นเจ็บไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ตอนนั้นสลบไหมครับ
ไม่ไม่สลบแข็งแรงครับ
จำเหตุการณ์ได้
จำได้ครับแข็งแรงมากครับครับ
จำได้หมดนะครับโอเค อ้วกอาเจียนไหมครับตอนนั้นไม่มีนะครับหมอตรวจนิดนึงนะครับขอดูตา
ไม่มีเลยครับ ได้ครับ
เงยหน้ามาเงยหน้ามองหมอ
นิดนึงนะ ขอเปลี่ยนอัน
ตาหวาน
ขออนุญาตนะครับหมอตรวจตานิดนึงนะครับลืมตาโตนิดนึงแสบตานิดนึงนะครับ
มองมอง
มองมอง
โอเคบีบมือหมอแน่นๆนิดนึงนะครับโอเคข้างนี้นะครับ โอเคเดินได้ปกติเนาะ
สบายครับ
โอเคครับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเนี่ยไม่มีกะโหลกแตกนะครับไม่มีเลือดออกในสมองนะครับถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ผมครับ ผมครับผมครับ
ทีนี้ได้แล้วครับโดยมาตรฐานเนี่ยถือว่าปลอดภัยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันแรกแต่ว่ามันมีโอกาสที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคือมีเลือดออกหรือว่ามีลักษณะผิดปกติที่ตามหลังมาได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก
เจ็ดสิบสอง
ใช่ครับโดยทั่วไป
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เราจะแนะนำให้นอนโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก
อืม
ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จ ถือว่าปลอดภัยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดไม่สะดวกจริงๆ
นอนไหมพี่นิกกี้
อยากจะกลับบ้านก็พอได้
กลับบ้านได้
แต่ว่าอยู่ที่บ้านก็ต้อง
มีเพื่อนดูแล
ใช่ต้องมีคนช่วยกันสังเกตอาการ
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับ อาการที่อาจจะเปลี่ยนแปลงก็เช่นปวดหัวเยอะขึ้น อ้วกอาเจียนเยอะขึ้น มีชักเกร็งกระตุกอ่อนแรงหรือว่าชาแขนขาข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าสองข้างนะครับ
ได้ครับ
อันนี้เป็นอาการที่ต้องรีบกลับมาที่โรงพยาบาล
ได้ครับ
นะครับ ถ้าพ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกไปก็ปลอดภัย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ พ้น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเก้าเก้าเก้านะครับ
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้ในทาง
แต่ยังไม่ไม่ร้อยนะไม่ร้อย
ในทางทฤษฎีนะครับ ในทางทฤษฎีนะ
นะครับ
ปลอดภัยที่สุดก็อยากจะให้นอนสังเกตอาการที่โรงพยาบาลสามวัน
สองสอง สามวัน
สามวันอย่างมาก
สามวัน
แต่
อย่าง
อย่างน้อยก็หนึ่งวัน
แต่ว่าไปไปนอนบ้านได้แต่ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวมาโรงพยาบาลได้
โอเค
โอเคได้ครับ
กลับบ้านเนาะครับ
เออคนผมควรจะแบบว่า
ได้ครับ
เช็คเขาไหมครับทุกๆกี่ชั่วโมงแบบว่า
ก็
กลับบ้าน
สะกิด
จริงๆ
เดี๋ยวถ้า
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ควรควรจะมีคนอยู่ใกล้ๆ
หมายถึงว่าสม
ถามว่าจะต้องเข้าไปตรวจละเอียดไหมไม่ต้องก็ได้ แต่ว่าเอาเป็นปกติ
ถ้าช่วงเขานอนก็ปล่อยเขานอนหลับไปเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ ถ้ามีอาการตามที่หมออธิบายไปก็ต้องรีบพากลับมาที่โรงพยาบาล
แล้วพวกคาเฟอีนพวกอะไรพวกนี้นะครับกาแฟกาแฟ
ครับ ทานได้ทานได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าช่วงนี้เลี่ยงเรื่องพวกสุราไปก่อนหรือพวกยาหรืออาหารอะไรที่อาจจะทำให้เกิดอาการเวียนหัวมึนเมาอย่างเงี้ยควรจะเลี่ยงไปก่อน
ทานได้ปกติเนาะ โอเค ยาเช่น
เพื่อสังเกตอาการเช่นกลุ่มยาแก้แพ้ที่กินแล้วอาจจะง่วงอย่างเงี้ยครับแต่ว่ายาที่ทางโรงพยาบาลจ่ายไปเนี่ยไม่มีปัญหาทานได้
ครับ อืม
นะครับ
เอ่อถามนิดนึงครับพอดีวันนี้เขาไปทำงานแล้วก็โดนแดดจัด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาโดนน้ำ
ครับผม
แล้วก็มาโดนแอร์เย็น
ครับ
ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมาเขามีแบบว่า อ่ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้แบบถึงขนาดเป็นไข้นะ
ครับ ครับ ครับผม
อันเนี้ยควรต้องยังไงกับมันยังไง
ก็สังเกตอาการต่อก่อนได้ ถ้าสมมติว่ารู้สึกมีไข้ต่ำๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการทายาพาราซึ่งเดี๋ยวทางเนี้ยโรงพยาบาลเนี่ยมียาตัวเนี้ยให้
เนี่ย น้ำเพียงไม่ได้
นะครับ
ไปอยู่แล้วนะครับมันก็จะช่วยทั้งเรื่องการลดไข้
ครับ
อืม
โอเค
แล้วก็เรื่อง เรื่องเรื่องการแก้ปวดแผลด้วย
โอเค
นะครับทีนี้ถ้าเกิดอาการมันเปลี่ยนแปลงแย่ลงเช่นดูตัวร้อนมากขึ้นไข้สูงขึ้นมีไอน้ำมูกเสมหะอะไรก็มาตรวจที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งได้
โอเคครับ
นะครับ
แต่เมื่อกี้วัดไข้ไม่มีไข้เนาะ
ครับผม
โอเคครับ
โอเค
ครับงั้นมีตรงไหนอยากจะสอบถามหมอเพิ่มเติมไหมครับไม่มีนะครับโอเคงั้นเป็นกลับบ้านเนาะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวหมอมีใบนัดมาตรวจติดตามอาการนะครับเรื่องการทำแผลเดี๋ยวยังไงคุณพยาบาลจะให้คำแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีนัดมาตัดไหมนะครับ
ได้ครับ ได้
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
นะครับ
ครับ
ครับคุณหมอครับ
พี่นิกกี้ไม่นอนเหรอ
ไม่นอนอยากกลับบ้านชอบนอนบ้าน
ตอน
ได้
ต้องให้พี่มิวนอนด้วยนะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ตายหรอกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
อืมหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ยังยังได้อยู่ปะ
ได้อยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เขาเป็นห่วงแฟนคลับเป็นห่วง
ไม่ตาย เอฟ ซี หมอบอกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์รอด
อยู่
ยังอยู่ดียังรอด
ยังอยู่
เดี๋ยวพักพักวันเดียวพรุ่งนี้
พระยังคุ้มครอง
หัวแตกกับ เอฟ ซี แต่ว่าเพื่อนอะเพื่อนบอกว่า ถ้าเป็นคนอื่นอะคิดว่าตายแล้ว
ตาย
เพราะอะไรเพราะถ้าเพิ่ง
หัวแตก เอฟ ซี เย็บไงเย็บหัวไงเลือดดูเลือดไปละโอ๊ยเปลี่ยนหมอนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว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 
เขาเพิ่งทำบุญมา
โชคดีเพิ่งทำบุญมาวันนี้ไปทำบุญแบบ
ลงศพ
แจ็คแฟนฉันใช่บริจาคผ้าลงศพอะไรทุกอย่างโชคดีนะเนี่ย ทำบุญมาพอคนอื่นบอกคิดว่า โอ้โหเด้งขนาดนั้นตายแล้ว นี่ใครเยอะเป็น
ค่าเข็มไหม
แต่แผลใหญ่นะ
ค่าเข็มไหม
หนูเห็นละ
เข็มละเสียว
เอออย่างนี้ อะไรอย่าง
เฮ้ย
อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวให้บัตรเอโซไปเที่ยวพรุ่งนี้
โอเค
เนี่ย ให้เราให้เรา
ไม่แต่พี่นิกกี้ไม่ควรออกมาเที่ยวนะสงกรานต์อ่ะเอาจริงๆนะคะ ไม่ควร
พักวันหนึ่ง
สอง ไม่ควร
เนี่ยบอกเนี่ยมาออกมาเที่ยวอย่าเจออย่าฉีดน้ำ
แล้วถ้ากูใส่หมวกไอ้
เนี่ยแฟนคลับบอกอาทิตย์หนึ่งอ่ะคือพักเถอะ
ถ้าใส่หมวกจะเห็นกูหัวแหว่งไหมหรือไม่
ไม่เห็นตอนนี้ได
ไม่แผลมันจะมันจะแน่นนะคือพี่นิกกี้ใส่ใช่ไหมคะแทนที่มันแปะอยู่แล้วอะแล้วพี่นิกกี้ยิ่งใส่หมวกอะมันเป็นแบบ
้ ไปบอกผมอาบน้ำ
ใช่แล้วให้มันแบบโป่งๆอะพี่มิวเข้าใจไหมคะพอใส่หมวกแล้วมันมันแน่นอะ
กูไม่รับงานหรอกกูไปอยู่แบบเชียงใหม่สัก หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งเดือน ไปนอน
เวอร์อันนี้คือเวอร์
เบื่อ มึงเบื่อตาย
ใช่ใช่อันนี้พูดจริงนะตอนที่แบบจะตายอะ ตอนแรกผมบอกลาทุกคนแล้ว เอฟ ซี ผมแบบบอกลาลาเพื่อนเลยใช่ป่ะ บอกบอกลาแล้วบอกลาเพื่อนแล้วว่า ขอบคุณนะพี่ที่แบบเที่ยวด้วยกันที่นี่ งดเที่ยวหนึ่งอาทิตย์ ตอนแรกก็บอกบอกลาเพื่อนแล้วบอกลาพี่ท็อปพี่ท็อปขอบคุณมากพี่ที่เที่ยวด้วยกันเจอกันชาติหน้าใช่ป่ะพูดแล้วไอ้นิวเจอกันชาติหน้าเพื่อนละตอนแรกพูดจริงๆทุกคนเจอกันชาติหน้าจริงๆเพราะว่าทุกคนคิดว่าผมตายแล้ว
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเขาบอกอย่าพูด
จริงๆ
ซื้อให้ซื้อให้
จริงๆมันเด้งแบบสามสี่เด้ง
ตะลึงตึงโป๊ะ
แบบแหลมๆหมดเลยอะแล้วแล้วก็หัวก็เป็นรูอะ
นี่นี่นี่ให้เขาดูให้เขาดู
แต่นิดหน่อยมือซ้อนไม่มีอะไร
เอาดูดูดิ
แล้วตอนแรกอะหมอ
แต่ นี่
หมอเขาก็มาสแกนมือพี่ก็บอกหมอว่า
ไม่ได้ถลอก
ไม่ต้องสแกน
หมอครับอย่ามาสแกนมือครับเย็บหัวผมก่อน มือไม่ต้องสแกนเลย
นี่ตอนนี้ยังยังมีเลือดอยู่เลย
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเป็นสะเก็ดเลือด
ใช้น้ำเกลือเช็ดเช็ด
อืมเริ่มเกลือเช็ดแล้ว อย่าฉีดน้ำผมนะครับ
ขอสามวัน สามวัน นอนอยู่บ้าน
อย่าฉีดน้ำผมนะครับ
เจ็ดสิบสองชั่วโมงคือกี่วันรู้ไหม
ยี่สิบสี่คูณเท่าไหร่วะ
ศูนย์สาม
ยี่สิบสี่คูณสาม สามวันเขาบอกเจ็ดสิบสองชั่วโมงถึงจะเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ปกติรันไม่เคยโทรมาเลยวันนี้มันเหมือนมีเซนส์เลยโทรมาว่ากูหัวแตกอะ
ใช่ ปั๊บเป๊ะ
ไม่ใช่ขออนุญาตนะคะคุณหมอจะให้นัดติดตามอาการทางระบบประสาทและสมองวันเสาร์หน้า
สวัสดีครับ
ไม่เพราะว่าพี่ฟ้า
ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้ครับลง
ช่วงเช้าสักเก้าโมงสิบโมง
พี่ฟ้าโทรมาถามหนูว่า
ลงเวลามาก่อนก็ได้ครับ
วันเสาร์วันที่เท่าไหร่ครับ
โกลานมาบ้านมาต่อบ้านพี่ท็อปไหมแล้วหนูอะอยู่บ้านอาบน้ำแล้ว
ยี่สิบ โอเคได้ครับ
แล้วมันก็ได้เลิกพอดี สิวโอ้ใช่ค่ะหนูแพ้น้ำ หน้าร้อนแล้วหนูผดขึ้นแล้วทีนี้สิวอักเสบ
อืม
หัวแตกครับ
พักดื่มก่อนนะลูกพี่
ล้มมาหัวแตกครับเย็บหัวครับ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ยังอยู่
วันแรกก็ไปแต่แล้วกูสงกรานต์
วันแรกก็สแกนสมองแล้วอะ
เย็บครับเย็บเรียบร้อยแล้วครับ
เย็บกี่เข็มรู้ไหม
ห้าเข็มเอง
ไม่ใช่สี่เหรอสรุปสี่หรือห้า
อ่า
หมอแถม
หมอแถม <laughs> หมอบอกคนนี้หาดีแถมให้
หมอฮาวแล้ว
<laughs> หมอบอกว่า
หมอฮาว
หมอหมอบอกว่า เย็บเย็บอยู่ใช่ไหมประมาณเข็มที่สองบอกฉันก็ตาไม่ค่อยดีซะด้วยสิ
หมอบอกหมอตาไม่ดีมองไม่เห็นหมอเอาดีๆหยอกหยอกหยอก หมอแล้วหมอชื่นชมนะบอกไม่กลัวเลยเหรอไม่กลัวหมอผมชิวๆ
แต่ขาอย่างนี้นะ
แต่มีกระตุกนะแต่มีขากระตุกนะ
ขา
มึง
ขากระตุกนะ
มึงจะมาขอไลค์เหรอตอนเนี้ยมึงเห็นกูหัวแตกในโรงพยาบาลมึง จะมาขอแจมไลค์อีกเหรอ
หมอ หมอ ตาฉันก็ไม่ค่อยดีหันไปคุยกับเพื่อน
ล้มหัวแตกในวัดครับ เอฟซีแล้วก็ในวัดแบบ
แล้วลืมว่าอยู่ด้วย
เป็นแบบในวัดแบบเป็นเจดีย์
เขาฉีดยาชาไหมคะ
ล้มแบบข้างทางอ่ะแล้วแบบแหลมแหลมหัวมึงจะมา
สี
พี เค อะไรตอนนี้วะ
ใช่
มึงจะให้กู
ใจเย็นๆในวัดซะด้วยในวัดซะด้วย
พี เค อะไรตอน ตอนกูเย็บหัววะ มึงให้ยู Universe โกรันไหมล่ะกูจะ พี เค เลยเอาดิเอานะเอามามา ให้ Universe โกรันไหมล่ะได้กู พี เค ได้ตอน
ไม่เอาหนูไม่เอา
ตอนหัวกูแตกตอนกูเย็บหัวเนี่ยมาดิ รันเอาค่า Universe ไปเย็บหัวให้พี่หน่อย ประกันไม่มีด้วยกูเนี่ย
อืม
อ้าวมีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
มีปะมีเหรอแต่เมื่อกี้พี่เช็คแล้วมันไม่มีนะ
ไม่มีทำ
อ้าวแล้วตอนนั้นที่พี่นิกกี้ไป
ต้องทำทำประกันละทำประกันประกันรถไอ้เหี้ยเฟอร์รารี่ปีละสี่สี่แสนประกันชีวิตไม่มี กูขายเฟอร์รารี่ดีกว่า
เฮ้ยทำประกันหน่อยก็ดีเขาให้แล้วกูชน
ใช่พี่นิกกี้ควรทำเพราะพี่นิกกี้ทำงานเยอะ
เขาแล้วกูชนไม่เสียน้ำมัน
ประกันรถปีละสี่แสนไอ้เหี้ยประกันชีวิตไม่มีกูเนี่ย
ปีปีละหมื่นกว่าบาทเอง เขาคุ้มครองหมดเลยเนี่ยสแกนสมองก็ฟรี
อืม เนี่ย
เจ็ดบาท
ใช่เรื่องไหม
อืม
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ใครเจอพรุ่งนี้
นี่
ฝากอย่าฉีดน้ำนะครับ
หวานกรุ่มเนี่ยล่ะ หวานกรุ่ม ส่งสายตาหวานเยิ้ม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หัวแตกครับ
โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซ่บ
โคตรซิโคตรซิโคตรแซ่บมันสัตว์มองแต่ยังแอก โคตรวิ่ง
โคตรซิ่งโคตรวิ่ง
โคตรซิ่งไม่รู้จริงๆวิ่งไม่ได้
จุดวิ่งไม่ได้
ตื้อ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 
เย็บหัวครับ เอฟ ซี
หัวแตกนะจ๊ะ
หล่อลื่นเขา
เอฟ ซี บอกจีบหมอโจจีบหมอโจ
พยาบาลน่ารัก
หมอโจกูดัน
เฮ้ยแต่หมอผู้หญิงนะ
พยาบาลน่ารักนะ
เขาไม่เข้ามาหาพี่นิกกี้แล้ว นี่เขาบอกมีสติเยอะๆนะครับ นี่เห็นไหม
ชมพูรู้ยัง ชมพูเป็นคนโทร
พี่นิกกี้อยู่โรงพยาบาลเหรอ
อ๋อเขารู้ได้ไง
อ๋อใช่ใช่ตอนแรกชวนชมพูมาเที่ยวแล้วก็แบบผมก็แบบ
เขากลับแล้วหนูก็แบบถามเขาว่าไม่บอกพี่นิกกี้หน่อยเหรอเขาบอกเขาไม่บอกแล้วเขาก็เลยออกไปพร้อมหนูเลย
ใช่แล้วพี่ก็บอกเขาว่าโอเคชมพู where are you I'm at hospital
ก็คือเพิ่งตอบเขาตอนกลับบ้าน
ไม่ตอบเขาแต่หัวแตก
จะแตกแล้วจะกลับจะกลับบ้านแล้วอ่ะ เออแล้วเขาก็เลยทักทักมาโทรมาทักมาถามหนู เพราะว่าคุณน่ะทิ้งชมพู่แล้วก็
ไม่ได้ทิ้งชมพูไม่ใช่พี่เดินกลับมาชมพูหายแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าชมพู
มาอยู่กับหนู ชมพู่เดินอยู่หลังหนูพี่นิกกี้เดินไปเลยไม่รอเลย
พี่ไม่เห็นนะพี่ครับพี่บอกชม
ก็จะไปพี่ไม่รอไง
ก็พี่บอกชมพู่พี่หัวแตก
ไม่ก่อนหน้านั้นที่จะลงไปข้างล่างอ่ะแล้วเขาก็เลยแบบพี่นิกกี้ไม่อยู่แล้วเขาโอเคโกรันแบบกลับแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วเขาชวนหนูกลับโรงแรมด้วยนะรู้ป่ะ
แล้ว พี่ก็บอกชมพู่ I'm at hospital
แล้วเขาก็เลยทักมาหาหนูว่าพี่นิกกี้อยู่โรงพยาบาลหรอเป็นอะไร แล้วหนูก็เลยโทรหาพี่นิกกี้แล้วพี่มิวก็รับแล้วหนูก็เลยมาเลย เนี่ยซา เนี่ยมันลั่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 นอะไรกันเนี่ย เมาเกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
หัวแหว่งเลยโดนโกนหัวด้วย เอฟ ซี ดูหัวไหมล่ะ
อ่า
ใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวเห็นแผลเดี๋ยวบินใหญ่เลย โดนโกนหัวด้วย
อ่า
พักผ่อนไหม
อาการปกติ ซาเล็กน้อย
ใช่วันนี้เสาร์ห้าครับ
ใช่สามห้า
โชคดีเพิ่งทำบุญไปนะครับวันนี้เพิ่งทำบุญไปตอนที่ไป ทำงาน เอฟ ซี Mobile แล้วก็แจ็คบอกว่าวันนี้เสาร์ห้า
วันนี้
ทำ
ของแรง
ค่อนข้างแรง
ทำบุญไปจริงๆเนี่ยถ้าไม่ทำบุญอ่ะเพื่อนผมบอกผมไปแล้วเพื่อนผมแบบเขาเห็นผมแบบ
อ่ะ
เด้งอ่ะเขาไม่คิดแล้วว่าแบบจะเย็บแค่เนี้ย
สูงเหรอสูงไหม
สูงมากมึง แล้วเขาคิดว่ากูต้องแบบเลือดกูทะลักอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ทำบุญกูคงตายแล้วอ่ะ
ไม่แต่แผลหลายจุดหนูว่าน่าก็จะแรงอยู่
กิ้งกิ้งอ่ะ ตกว่าตกแบบตกฟรีอ่ะ
ใช่บอกแม่ยัง บอกแม่สาวยัง
ไม่บอกไม่บอก
อืมเดี๋ยวแม่ส่งวันนี้
ไม่บอกเดี๋ยวค่อยบอกตอนแม่แบบโอนตังค์ให้แม่หน่อยพี่จะบอกแม่เข้าโรงพยาบาล
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกหน่อยพรุ่งนี้
แม่บอกเดี๋ยวเขาบอกพรุ่งนี้
เออบอกพรุ่งนี้
เดี๋ยวเขาบอกตอนที่โผล่
แต่เขาเป็นห่วงอะ
อืมเดี๋ยว
ทำทุกอย่างกลับมาอยู่บ้านแล้ว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรบอกวันนี้เลย
ไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวค่อยบอก เดี๋ยวค่อยบอกตอนหายดีกว่า
ไม่ต้องบอก เดี๋ยวบอกตอนดีแล้ว
อืม ให้หนูอ่านให้ฟังไหม
โอ้โห อื้อหือลุ้นเลยบัตรเครดิตกี่บาทเนี่ยกู ไอ้สัตว์สแกนสแกนยันนิ้วเลยอ่ะ
ต่ำๆก็มีสี่
สี่หมื่น
สามสาม
บ้า
หนูจะอ่านให้ฟังนะ
สี่หมื่นเหรอ
ไออุโมงค์มันก็หมื่นกว่าแล้ว
คะข้อห้าม
ฮะ
ไออุโมงค์มันก็หมื่นกว่าแล้ว
โห
พี่นิกกี้
ต่ำๆก็มีสามอ่ะสามสี่
งดกิจกรรมที่ออกแรง ก็คือห้ามเต้นห้ามเดิน ห้ามขึ้นบันไดเยอะ
ได้ใช้ลิฟต์ละ
อืม ปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ถึงเวลาที่เหมาะสม ขับรถปั่นจักรยานเคลื่อน ก็ข้ามขับรถเองไม่ขับรถเองอยู่แล้วไม่เป็นไร เอ่อห้ามกินเหล้างดดื่มแอลกอฮอล์หนึ่งสัปดาห์ เพราะว่าไม่งั้นแผลมันจะ อักเสบได้ ก็คือง่ายๆคือนอนอยู่บ้านเฉยๆดีที่สุด ใช่ไหมพี่นอนอยู่บ้านเฉยๆดีที่สุด ห้ามออกกำลัง ห้ามห้ามเดิน
ดูหน้าเขาเลยดูหน้าเขาเลย
ห้ามเดิน ขึ้นลงบันไดยังไม่ได้เลยเนี่ยถ้าอย่าทำงานบ้านอย่างหนักพี่นิกกี้ไม่ทำอยู่แล้ว เล่นกีฬาออกกำลังกายเล่นกีฬาเฉยๆออกกำลัง
ถาม
ไอ้มิวไปรับไปรับในล่ามาหากูได้ไหมพรุ่งนี้
กายช่วงนี้ไม่ออก
อ่า
อืมอยู่กับไนล่าจะได้ไม่เหงา สามวันอยู่บ้าน จริงๆไม่ได้โกหกพูดจริง
ขอวันเดียวก่อนได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาเย็บใหม่
ๆไป
รีรันรีรัน
เอาไปไลฟ์เองเลยอะ
ขอวันเดียวแล้วค่อยไปเย็บใหม่ได้ไหม
ไลฟ์เอง
เดี๋ยวเขามาเย็บใหม่อีกรอบนึงก็ได้ขอวันเดียว
ชีวิตพี่นิกกี้ เนี่ยดื้อ จริงๆพรุ่งนี้พี่นิกกี้ไม่ควรออกนะเนี่ยเลือดเลอะยันกางเกงเลยดูดิ
หาเลือดเต็มกางเกงเลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดบนเตียงก็มี
แล้วยังจะเที่ยว สงกรานต์ไม่ได้มีครั้งเดียว
อ๋อชุดมันเปียกนี่หว่า
น้ำก็ยังไม่อาบพรุ่งนี้อาจจะเป็นไข้ก็ได้หนูว่า
เอออาบน้ำยังไง
แล้วเสื้อผ้าก็เปียก
ล้มหัวแตกในวัดครับ เอฟ ซี ก็เลยมาเย็บที่โรงพยาบาล
พี่นิกกี้ต้องนอนตะแคงข้างนะ
ฮะ
นอนตะแคงข้าง
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ไม่โดนตรงนี้อ่ะอย่าเพิ่งไปนอนทับแผล
ห้ามสระผม
ห้ามสระผมกี่วัน
ใช่ห้ามสระหนึ่งอาทิตย์
แค่หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์หัวกูไม่มันเหรอ
ใช่ ตอนนั้นที่ที่หนูตรงเนี้ยก็อาทิตย์หนึ่งห้ามโดนน้ำ
อ้าวแล้วหัวพี่ไม่มันเหรอ
มันก็ต้องอดทน
ต้องอดทน
ใส่ที่คาดผมอย่างนี้ไว้เลยอดทน ไม่งั้นแผลแผลมันห้ามโดนน้ำเลย
มันจะหัวคำแบบ โดนน้ำไม่ได้
ห้ามเลย
แล้วแบบสระตรงอื่นได้ไหมที่ไม่โดน
ไม่ได้
ไม่ได้
มันก็ไหลอยู่ดีพี่นิกกี้คิดว่า
คือคือคือมันทำมันได้แต่มึงทำไม่ได้
ใช่พี่นิกกี้ทำไม่ได้
คือทฤษฎีคือห้ามโดนอ่ะมึงไปโดนตรงอื่นได้
แล้วกูไปจ้างคนทำสระได้ปะ
พี่นิกกี้จะนอนก้มหน้าให้เขาสายอย่างนี้เหรอ
เขาก็ทำไม่ได้ เขาก็ทำไม่ได้
แต่วันนี้กูอยากรู้ว่า ว่ากูเสียค่าเย็บหัวกูเท่าไหร่
สาม
ให้หนูเดา
สาม
สี่หมื่นห้า
เหรอ
ไม่รู้นะมันหลายขั้นตอนอะ
ค่าสแกนค่าสแกนอะหมื่นหนึ่งค่าอุโมงค์อะหมื่น
เอ็กซเรย์ อ่าเย็บ และฉีดบาดทะยักฉีดวัคซีน
สองพัน กูว่ามันสามหมื่น
ฉีดกี่เข็ม
มึงว่าเท่าไหร่
หนูว่าสี่หมื่น
ว่าเท่าไหร่
ไม่เกินห้าหมื่น
อ่ะกูเอาสาม กูเบาสุดเลยอะ
สี่หมื่นห้าอะ
เอฟ ซี บอกผมหน่อยคิดว่าผมเสียกี่บาท
เสียเรื่องอื่นนะเสียได้ เสียเรื่องเนี้ยคิดเยอะ
เอฟ ซี บอกห้าหมื่นหกหมื่นแปดหมื่นใจเย็นห้าหมื่นพอห้าหมื่นพอ ห้าหมื่นได้โอเคสามหมื่น
ต่อต่อประกันได้ห้าปีเลยนะใช่ถลอกเราเป็นรอยถลอก
ถลอกเนี่ย ถลอก นี่ก็ถลอก ล้มแรงนั้นเนี่ย
แรงแรงดูจากหัวแล้วแรง
ปิดไลฟ์ไหมเนี่ย
ได้เล่นได้
เข็มละพันห้า
ห้าเข็ม
สองพัน
เฮ้ยเขาสี่แล้วเขาแถม ดูด้วยนะดูด้วยนะ
เขาบอกว่า
เขาแถมมา
เขาบอกว่าสี่แล้วเขาแถมนะเขาเด็กคิดห้านะ
ใช่จ้า
หมอพูดเองว่า
ถ้าสมมติพันห้ามัน
หมอพูดเองว่าแถมนะ
หก
อะไร
เข็มละพันห้าสมมติ
เข็มละพันห้าก็ห้าหกเจ็ดเจ็ดพันห้า
ห้าเข็มมันเท่าไหร่
เจ็ดพันห้านี่หมื่นหนึ่ง หมื่นเจ็ดสองหมื่น
ไม่หรอกค่ะหนูว่าอุบัติเหตุแล้วก็เมาด้วย
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะ
ได้อันอันนี้รออะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอวีลแชร์นะคะ
อ๋อได้ครับ
ไปกันต่อ
เดี๋ยวมีรบกวนเซ็นปฏิเสธ admit นะคะ
ได้ครับ
นะคะทุกคน
บัตรนัดมีสองใบนะคะ ตัวแรกจะเป็น
เดี๋ยวให้พี่นิกกี้พักผ่อนนะคะนางอยากไลฟ์
ที่คลินิกศัลยกรรม อันนี้จะเป็นทำแผลนะคะคลินิกศัลยกรรมเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มสามารถมาเวลาใดก็ได้แต่เรานัดไว้
อย่าดราม่านะ เขาอยากไลฟ์
สิบแปดน
โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย
พรุ่งนี้
ใช่แต่ว่าถ้าคนไข้สะดวกช่วงเวลาไหนก็ได้ในในใน
นะคะเดี๋ยวให้เขาไปพักผ่อนกัน
มาเช็คแผล
มาล้างแผลค่ะแอดไว้ให้ล้างแผลทุกวันเพราะเป็นแผลเย็บเนาะ
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไงทุกคนติดตามในไอ
ได้ไว้นะคะ
จี พี่นิกกี้แล้วกันนะคะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนัดติดตามอาการทางระบบประสาทและสมองจะเป็นตึก
บ๊ายบายนะคะทุกคน
บี เอส ชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นสองก็ได้ค่ะมีสองมีสองชั้นนะ